ครับพี่น้องครับก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ต่อหน้าต่อตาเหล่าสาวกทั้งหมดนะครับพระองค์ได้ตรัสสอนและย้ำเตือนเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งและเรื่องนั้นวันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกันครับ สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะครับเกริ่นไปแล้วนะครับว่าพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ได้ฟื้นจากความตายแล้วก็อยู่กับสาวกอีก40วันใช้เวลา40วันในการที่จะสอนในการที่หนุนใจแล้วก็ท้าทายเหล่าสาวกนะครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมนะครับกิจการบทที่1นะครับ ข้อที่6 7 8 9แหมพี่น้องวันนี้นะครับทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับ1 2 3 4นะ4ข้อด้วยกันนะครับเรามาดูด้วยกันไปทีละข้อนะครับหัวข้อคือการเสด็จขึ้นนะครับในข้อที่6บอกว่าเมื่อทั้งหลายได้ประชุมพร้อมกันเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะทรงตั้งราชอาณาจักรขึ้นใหม่ให้แก่ชนอิสราเอลในครั้งนี้หรือพี่น้องครับหลายคนก็สงสัยนะครับในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแต่พี่น้องครับสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้พี่น้องครับอย่างที่บอกไว้ก็ต้องรอเวลาของพระเจ้าด้วยนี้พระเยซูก็เลยตรัสตอบสาวกนะครับพระองค์ตรัสตอบเขาว่าไม่ใช่ธุระของท่านที่จะรู้เวลาและวาระซึ่งพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระองค์เห็นไหมฮะโดยสิทธิอำนาจของพระบิดาเพียงผู้เดียวเท่านั้นเหมือนที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าวันที่องค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สองพี่น้องครับมาเพื่อพิพากษาชนชาติทุกชนชาติในโลกนี้พี่น้องครับก็เป็นวันที่พระบิดารู้องค์เดียวแม้แต่พระบุตรก็ไม่รู้ทูตสวรรค์ก็ไม่รู้มันหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับที่มันเกินความเข้าใจของเราพี่น้องครับเราไม่สามารถหาคำตอบนะครับได้จากที่ใดได้ เว้นแต่ว่าเรารอคอยสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นตามเวลาของพระเจ้าใช่ครับเราเองอยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างตามวันเวลาและตามความคิดของเราแต่อย่างที่พระเยซูได้ตรัสกับเราสาวกว่าทุกอย่างได้ทรงกำหนดไว้โดยสิทธิอำนาจของพระบิดาเพียงผู้เดียวเท่านั้นวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ดีและอื่นๆก็ดีในชีวิตของเราพี่น้องครับทุกอย่างเป็นแผนงานของพระเจ้าและต้องอยู่ในเวลาของพระเจ้าตามวิธีการของพระเจ้าด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญพี่น้องครับสิ่งที่พระองค์เน้นย้ำนะครับในข้อที่8นะครับบอกว่าแต่ทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและทั้งหลายจะได้เป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เราคงจำได้ว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้สัญญากับเหล่าสาวกว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปนั้นพระองค์จะทูลขอต่อพระบิดาให้ประทานพระผู้ช่วยผู้หนึ่งให้ลงมาสถิตอยู่กับเหล่าสาวกก็เล็งถึงองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องครับทุกวันนี้โดยความเชื่อผ่านพระคำพระเจ้าผมก็มั่นใจพี่น้องต้องมั่นใจว่าทุกวันนี้เราในฐานะสาวกของพระเยซูคริสต์เราได้รับการทรงสถิต โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าตามพระสัญญาและพี่น้องครับเมื่อทุกคนได้รับการทรงสถิตนะครับโดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเลยฮะบังเกิดใหม่ในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยและไม่พอเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับลงมาสถิตกับเราพี่น้องครับแน่นอนฮะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะอยู่ในเราด้วยโดยนี้พระเยซูเลยท้าทายว่าจงพิสูจน์ใช่ไหมฮะด้วยผลนะเหมือนกันฮะการดำเนินชีวิตคริสเตียนถ้าบอกว่าเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ต้องพิสูจน์ด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ด้วยผลของเนื้อหนังนะครับแต่ด้วยผลพระวิญญาณบริสุทธิ์และพี่น้องต้องไปอ่านระหว่างนะครับการงานเนื้อหนังกับความแตกต่างของผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกาลาเทียบทที่5ตั้งแต่ข้อที่19จนถึงข้อที่23ก็จะมีแบ่งชัดเจนนะครับข้อที่19ถึง21นะก็พูดถึงการงานเนื้อหนังส่วนข้อที่22และ23มันก็พูดถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและเห็นได้ชัดว่าเมื่อเราทั้งหลายทุกคนได้รับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทุกคนได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชเห็นไหมพี่น้องทุกคนนะพี่น้องไม่ใช่เพราะอาจารย์คนใดคนหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าคริสเตียนทุกคนได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชเพราะฤทธิ์เดชเกิดขึ้นโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าโดยนี้เมื่อเราออกไปประกาศออกไปวางมือรักษาคนเจ็บป่วยอธิษฐานด้วยความเชื่อพี่น้องครับทุกอย่างจะเกิดขึ้นโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยนี้เลยมีการห้ามนะฮะได้ตักเตือนว่าอย่าดับพระวิญญาณแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเห็นไหมพี่น้องพระเยซูเจ้าใช้เวลา40วันพี่น้องครับที่เคลียร์เรื่องแผ่นดินพระเจ้าที่เคลียร์เรื่องนี้และหนุนใจ สาวกว่าพระองค์จะนะครับทูลขอต่อพระบิดาและพระผู้ช่วยหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะลงมาสถิตกับเหล่าสาวกและเน้นย้ำก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์นะครับในข้อสุดท้ายข้อที่9บอกว่า เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วพระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเขาและมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขาพูดง่ายเมื่อพระองค์ตรัสเน้นย้ำเรื่องนี้เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เกี่ยวข้องกับการออกไปประกาศเป็นพยานนะในมัทธิวบทที่28ก็พูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับว่าออกไปสั่งสอนชนทุกชาติสอนสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้พระองค์ใช้เวลาอยู่กับสาวก40วันนะเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้และหนุนใจว่าให้รอคอยการเสด็จนะครับลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์และทุกคนจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชและพี่น้องก็รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าลงมาสถิตกับเราสาวกตามพระสัญญาในกิจการบทที่2เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับก็หวังใจว่าวันนี้พี่น้องทุกคนต้องมั่นใจนะครับว่าเราทุกคนได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเพราะเราได้รับการทรงสถิตของพระวิญญาณและผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็อยู่กับเราทั้งหลายวันนี้ขอทุกคนที่จะชัดเจนในเรื่องผลพระวิญญาณและสำแดงออกกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ